สวัสดีค่ะ My name is พุงนำนม วันเด็กแห่งชาติปีนี้ เทศบาลเมืองมาบตาพุดขอเชิญทุกท่านร่วมกิจกรรม Like and Share เพียงท่านถ่ายภาพกิจกรรมภายในงานวันเด็ก ประจำปี 2567 ณ ตึก M โดยตั้งค่าเป็นสาธารณะ และติดแฮชแท็กวันเด็กมาบตาพุดปี 67 1 ไลค์เท่ากับ 1 คะแนน 1 แชร์เท่ากับ 2 คะแนน ใครได้คะแนนสูงสุด รับพี่หมี size big กลับบ้านไปเลย อย่าลืมมาร่วมสนุกกับเรานะ ประกาศผลผ่านทาง Facebook Fanpage เทศบาลเมืองมาบตาพุดภายในวันที่ 15 มกราคม 2567 หมดเขตเข้าร่วมกิจกรรมในวันที่ 14 มกราคม 2567 ยกเว้นการแจกรางวัลสำหรับคณะผู้บริหาร ประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองมาบตาพุดนะคะ งานนี้เหมาะสำหรับเด็กๆ และผู้ปกครองที่จะพาน้องๆ ไปร่วมกิจกรรมกับทางเทศบาลเมืองมาบตาพุดค่ะ อย่าลืมร่วมสนุกกับเรานะคะ
วาสนาผู้ใด เนาะได้รักได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใคร เนาะถ่ายรูปให้เธอได้นอนในบอกฝันดีกับเธอ ตื่นมาก็เจอชงกาแฟให้เธอในตอนเช้า ก็วาสนาผู้ใด เนาะดูหนังในหนังข้างกัน